เปิดประวัติตระกูลฮุน ฮุนเซนเป็นใคร ทำไมได้เป็นสมเด็จ ทำไมได้ปกครองประเทศ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Point of News นะคะ รายการที่วิวจะหยิบเอาประเด็นที่น่าสนใจจากข่าวต่างๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าข่าวที่เดือดที่สุดในประเทศไทยของเราก็คือ ข่าวเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ ที่ดูจะเดือดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะ ซึ่งจริงๆแล้วเราเคยเล่าเรื่องข้อพิพาทเหล่านี้ไปค่อนข้างจะหลายคลิปแล้วสามารถไปย้อนดูกันได้นะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าณวินาทีนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่เราพูดถึงกัมพูชาเนี่ยเราจะนึกถึงกันอยู่เสมอๆค่ะ นั่นก็คือสมเด็จฮุนเซนนะคะ และปัจจุบันนี้เราอาจจะไปนึกถึงฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอยู่ด้วยค่ะคำถามที่น่าสนใจก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยตระกูลฮุนเนี่ยเป็นใครมาจากไหนทำไมเขาได้ขึ้นมาปกครองกัมพูชาทำไมฮุนเซนได้เป็นสมเด็จทำไมเรารู้ว่ากัมพูชามีราชวงศ์อยู่แต่ตระกูลฮุนดันใหญ่กว่าราชวงศ์อีก แล้วฮุนเซนเนี่ยก็ดูจะอยู่ในข่าวอยู่ในอำนาจมานานแสนนานและสรุปตระกูลนี้เขาเป็นใครทำไมเขาได้ขึ้นมาปกครองกัมพูชากันแน่ วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องประวัติฮุนเซนตรงๆเนี่ยนะคะวิวต้องบอกทุกคนก่อนว่าประวัติของฮุนเซนเนี่ยจะเกี่ยวพันกับเหตุการณ์หนึ่งในเขมรมากๆก็คือเหตุการณ์เขมรแดงนะดังนั้นนะคะถ้าใครอยากเข้าใจเรื่องนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแบบลึกๆเลยแนะนำให้ไปฟังคลิปเขมรแดงที่วิวเคยเล่าเอาไว้ก่อนนะแต่ใดๆก็ตามใครขี้เกียจฟังคลิปนี้ก็ได้นะเดี๋ยวจะพยายามแบบว่าสรุปแบบสั้นๆให้ฟังนะคะฮุนเซนเนี่ยนะคะมีชื่อแล้วก็ตำแหน่งเต็มๆว่าจอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนเขาเนี่ยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะคะย้ำอีกครั้งว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วเนาะหลายคนยังคุ้นกับภาพฮุนเซนที่เป็นนายกอยู่แล้วก็ด้วยความที่เขาออกมา act นั่น act นี่ทุกวันนี้ก็เข้าใจว่าเขายังเป็นนายกอยู่เพราะอะไรเพราะฮุนเซนเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามาอย่างยาวนานประมาณสามสิบปีค่ะนี่ถือว่าเป็นสถิติโลกสถิติหนึ่งเลยนะเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนะคะส่วนตำแหน่งปัจจุบันของฮุนเซนเนี่ยนะคะเขาเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาสมาชิกรัฐสภากัมพูชาแล้วก็ยังเป็นประธานองคมนตรีของกัมพูชาด้วยค่ะดังนั้นถึงเขาจะไม่ได้เป็นนายกแล้วเนี่ยนะแต่เขาก็ยังมีอิทธิพลทางการเมืองในกัมพูชาสูงมากๆยังออกมาสั่งนั่นสั่งนี่ออกสื่อออกอะไรตลอดเวลาชนิดที่ว่าจะเคลื่อนไหวจะพูดอะไรทีคนก็จับตามองกันตลอดค่ะนี่ยังไม่นับว่าเขาเป็นพ่อนายกคนปัจจุบันอย่างนายฮุนมาเน็ตด้วยนะใช่ค่ะทุกคนสำหรับใครที่งงนะคะเขมรเอานามสกุลขึ้นก่อนชื่อนะดังนั้นเขาชื่อเซนนามสกุลฮุนนะคะเช่นเดียวกับฮุนมาเน็ตเขาชื่อมาเน็ตนามสกุลฮุนนะนะอย่างไรก็ตามนะคะทุกคนต้องบอกว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นแบบสมเด็จฮุนเซนแบบทุกวันนี้มีตำแหน่งยาวๆเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นมาก่อนเลยเขาเป็นสามัญชนธรรมดานี่แหละคำว่าสมเด็จเนี่ยสำหรับฝั่งกัมพูชาไม่ได้แปลว่าเขาเป็นเจ้านะคะแต่แปลว่าเขาได้รับตำแหน่งได้รับบรรดาศักดิ์ให้เป็นสมเด็จเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยสำหรับกัมพูชาคือมอบให้กับคนที่มีบทบาทสำคัญระดับประเทศได้ในกัมพูชาไม่ได้มีแค่ฮุนเซนที่เป็นสมเด็จคนเดียวนะยังมีสมเด็จคนอื่นๆอีกหลายคนนะคะส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นพวกผู้นำทางการเมืองแล้วก็ผู้นำทางศาสนาต่างๆส่วนตัวฮุนเซนเนี่ยจากสามัญชนขึ้นมามีอำนาจได้ยังไงเดี๋ยวเราไปย้อนฟังกันค่ะฮุนเซนเนี่ยนะคะตอนที่เขาเกิดมาเขาไม่ได้ชื่อฮุนเซนด้วยแต่เขาชื่อฮุนบุนนาวเขาเนี่ยเกิดปีพุทธศักราชที่ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่จังหวัดกำปงจามประเทศกัมพูชาค่ะสำหรับเรื่องนี้วิวขอเล่าเป็นปีพุทธศักราชแล้วกันนะเพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ใกล้เคียงประเทศไทยเราจะได้พอเทียบได้ว่ามันเทียบกับประวัติศาสตร์ไทยช่วงไหนนะคะซึ่งเขาเป็นลูกคนที่สามจากพี่น้องทั้งหมดหกคนนะคะในครอบครัวชาวนาใช่ค่ะครอบครัวเขาคือเป็นชาวนาชาวนาเลยอย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกทุกคนก่อนว่าครอบครัวสมัยตายายของฮุนเซนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้จนนะเขามีธุรกิจมีที่ดินทำกินอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยแต่เขาดันไปเจอปัญหาว่าแบบน้ำจากแม่น้ำโขงมันไปซัดที่ดินเขากัดกร่อนอะไรไปทำให้ส่งผลกระทบกับธุรกิจต้องบอกว่าช่วงที่ฮุนบุนนานเกิดเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่การเมืองกัมพูชาวุ่นวายมากค่ะเพราะว่าปีที่เขาเกิดเนี่ยนะคะกัมพูชายังเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสอยู่ก็คือฝรั่งเศสยังอารักขาอยู่นะแต่ว่าคนปกครองก็คือเจ้านโรดมสีหนุนะคะแต่ว่าต่อมาเนี่ยเจ้านโรดมสีหนุก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อต้านฝรั่งเศสค่ะคือต้องการจะขับไล่ฝรั่งเศสออกไปแล้วก็เคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชในกัมพูชานะคะดังนั้นการเมืองคือวุ่นแบบวุ่นสุดเลยยังไม่พอช่วงนั้นเนี่ยสถานการณ์โลกมันคือคอมมิวนิสต์มันเริ่มเกิดมาละมันก็เริ่มมีพรรคคอมมิวนิสต์เกิดขึ้นในกัมพูชาด้วยซึ่งกลุ่มนี้ก็คาดหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนกัมพูชาทั้งประเทศเลยเนี่ยให้เป็นคอมมิวนิสต์นะกลุ่มนี้จะกลายเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเขมรแดงนะคะปรากฏว่าจังหวะนั้นเองอะหลังจากเคลื่อนไหวอยู่พักหนึ่งฝรั่งเศสก็ตัดสินใจว่าโอเคฉันไม่เอากัมพูชาละเดี๋ยวฉันให้เอกราชเลยแล้วกันก็เลยต้องมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นตอนนั้นก็เป็นการโหวตแข่งกันสองฝ่ายระหว่างฝั่งของเจ้านโรดมสีหนุกับฝั่งของพรรคคอมมิวนิสต์นะปรากฏว่าเจ้านโรดมสีหนุเนี่ยนะคะชนะค่ะได้ขึ้นปกครองกัมพูชาตอนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คือเป็นเจ้าเดิมนะแต่มาลงเลือกตั้งด้วยใดๆก็ตามถึงจะได้เอกราชแล้วถึงจะเลือกตั้งแล้วแต่การเมืองในประเทศก็ยังไม่นิ่งค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันคือช่วงสงครามเย็นและตอนนั้นเนี่ยมันดันมีการอนุญาตให้กองทัพของเวียดนามเหนือมาตั้งในประเทศดังนั้นเนี่ยนะคะตอนที่มันมีการสู้รบกันอะไรกันมันก็กระทบมาที่กัมพูชาด้วยในจังหวะที่รัฐบาลกำลังเจอวิกฤตทั้งหมดนี้อยู่เนี่ยฮุนบุนนานเนี่ยมาจากแถวแม่น้ำโขงใช่ไหมก็ได้เข้ามาเรียนที่พนมเปญนะคะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นฮุนเซนที่พนมเปญนี้เองค่ะฮุนเซนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเมืองรอบตัวแล้วเขาก็เห็นพวกความขัดแย้งในสังคมเห็นอะไรชัดๆเลยคือเขามีญาติเนี่ยเป็นฝั่งรัฐบาลเขาก็เห็นแล้วว่าอ๋อการปราบคนเห็นต่างเนี่ยมันทำยังไงอะไรยังไงแต่ในอีกมุมนึงเขาก็ได้ไปอ่านหนังสือที่เป็นแบบของพวกคอมมิวนิสต์ด้วยปรากฏว่าการเมืองในกัมพูชาเนี่ยนะคะเข้มข้นเข้มขึ้นเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยนะคะญาติของฮุนเซนถูกฝั่งที่ต่อต้านรัฐบาลจับตัวไปค่ะฮุนเซนก็แบบตกใจก็เลยตัดสินใจหนีออกจากโรงเรียนเลยแล้วก็หนีไปซ่อนตัวเลยนะคะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนจับขังเหมือนกับญาติตัวเองและจังหวะนี้เองค่ะพวกกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลซึ่งไม่ใช่คอมมิวนิสต์ด้วยนะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สามเนี่ยนะคะนำโดยนายพลลอนนอนเนี่ยก็สามารถล้มรัฐบาลได้สำเร็จยึดรัฐบาลไปนายพลลอนนอนก็ขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ซึ่งคนนี้โปรอเมริกานะคะส่วนเจ้าสีหนุเนี่ยถูกจับไปขังแล้วก็พวกคอมมิวนิสต์ทั้งหลายก็แตกฮือกันไปไปอยู่กับพวกเวียดกงกับอะไรเพราะว่าเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันตอนนั้นฮุนเซนอายุได้สิบแปดนะคะจากที่เขามาให้สัมภาษณ์ตอนหลังเนี่ยเขาก็ลังเลลังเลเหมือนกันว่าฉันจะไปทางไหนดีเอ๊ะจะไปเข้ากับใครเพราะว่าตอนนี้ฝั่งกัมพูชาคือแตกเป็นสามก้อนแบบเอ๊ะจะไปไหนจะไปไหนยังไง ทีนี้บังเอิญว่าตอนนั้นน่ะการเมืองกัมพูชามันคืออารมณ์ประมาณว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรอะดังนั้นฝั่งเจ้านโรดมสีหนุกับฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยคือไม่ได้ปกครองประเทศทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจจับมือกันซึ่งเป็นการรวมกันแบบงงๆว่าเจ้ากับคอมมิวนิสต์มารวมกันได้ยังไงอะนะแต่ก็มารวมกันแล้วนะคะเจ้านโรดมเนี่ยประกาศออกวิทยุค่ะบอกว่าให้ประชาชนเนี่ยนะรวมกำลังกันต่อต้านคนที่โค่นล้มรัฐบาลทีนี้ตอนนั้นใจฮุนเซนก็เอนไปทางเขมรแดงเอนไปทางคอมมิวนิสต์และที่บ้านก็สนับสนุนด้วยฮุนเซนก็เลยไปเลยจ้ะไปเข้าร่วมกับกองทัพเขมรแดงตั้งแต่ตอนนั้นนะคะช่วงที่ฮุนเซนอยู่ในกองทัพเขมรแดงเนี่ยนะคะก็ได้ฝึกทักษะการรบการอะไรจากพวกเวียดนามเพราะว่าเป็นฝ่ายเดียวกันไงแล้วเขาก็ได้สอนหนังสือคนอื่นๆในกองทัพนะคะเพราะว่ารู้หนังสือมากกว่าชาวบ้านพอถึงจุดนึงเนี่ยเขาก็ได้ร่วมรบกับกองทัพเขมรแดงแล้วก็เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยตัดภาพไปที่การเมืองประเทศตอนนั้นเนี่ยฝั่งนายพลลอนนอนก็คือลำบากขึ้นเรื่อยๆแหละเพราะว่าประชาชนไม่เอาประชาชนยังเอาเจ้าอยู่หรือบางคนก็คือไปคอมมิวนิสต์เลยซึ่งทั้งเจ้าทั้งคอมมิวนิสต์เขาไปฝ่ายเดียวกันไงดังนั้นสุดท้ายตอนนั้นนะคะฝั่งกองทัพเขมรแดงก็เลยเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้นแล้วก็บุกเข้าไปตีรัฐบาลของนายพลลอนนอนค่ะภาพตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสงครามตัวแทนในกัมพูชาไปด้วยนายพลลอนนอนก็จะอยู่กับฝั่งของเวียดนามใต้กับฝั่งอเมริกาใช่ไหมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นคอมมิวนิสต์ฝั่งเขมรแดงเองเนี่ยก็มีทั้งเจ้านโรดมสีหนุมีเวียดกงมีจีนหนุนหลังเข้าไปอีกทีนี้ในเขมรตอนนั้นเขมรแดงชนะค่ะเขมรแดงก็เลยได้ปกครองกัมพูชาไปแต่ปรากฏว่าตอนที่เขมรแดงขึ้นมาปกครองประเทศจริงๆเนี่ยมันไม่เป็นเหมือนที่สัญญาไว้ไงคือเขมรแดงใช้ความรุนแรงโหดมากเหมือนกับในคลิปที่เราเคยเล่าไปอะนะฮุนเซนก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะเริ่มไม่โอเคกับเขมรแดงแล้วเขาก็เลยหนีไปอยู่กับพวกต่อต้านเขมรแดงในเวียดนามนะคะและแล้วในที่สุดค่ะจังหวะที่เขมรแดงมีปัญหาภายในด้วยอะไรด้วยแล้วก็เวียดนามเนี่ยพยายามจะเข้ามาแทรกแซงอะไรในที่สุดฝั่งเวียดนามเนี่ยก็เลยสามารถบุกเข้ามาที่กัมพูชาแล้วก็ยึดกัมพูชาจากเขมรแดงได้นะคะเวียดนามเนี่ยสามารถยึดเขมรไปได้ตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะแล้วก็เข้ามาตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดคือเป็นรัฐบาลที่เวียดนามเป็นคนตั้งผู้นำตอนนั้นเนี่ยคือนายเฮงสำรินและตอนนั้นเองค่ะฮุนเซนก็ได้มีตำแหน่งติดพ่วงมากับเขาด้วยก็คือเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะคะทำให้เขาเนี่ยได้เริ่มเข้ามาทำงานฝ่ายบริหารแล้วก็เริ่มได้ดำรงตำแหน่งอื่นๆก็คือวนไปวนมาอย่างนั้นหลายต่อหลายรัฐบาลเลยจนกระทั่งปีพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาตอนนั้นชื่อนายจันซีเนี่ยก็เสียชีวิตไปดังนั้นมันก็เลยต้องมีการเลือกตั้งใหม่ฮุนเซนก็ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะเขาขึ้นสู่ตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตอนเขาอายุแค่ สามสิบสาม ปีเท่านั้นนะทุกคนถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่เด็กมากเด็กแบบเด็กเลยอะอย่างไรก็ตามนะคะมาถึงจุดนี้ปัญหาการเมืองภายในของกัมพูชายังไม่จบนะเพราะว่าเขมรแดงเนี่ยถึงจะไม่ได้ปกครองประเทศแล้วแต่ก็ยังหนีไปตั้งอยู่ที่ชายแดนส่วนรัฐบาลเองก็ไม่ได้มีอำนาจปกครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดที่เวียดนามเป็นคนตั้งและผลจากสิ่งนี้ที่แบบรัฐบาลก็เวียดนามเป็นคนตั้งเวียดนามเป็นคนยึดนู่นนี่นั่นมันเลยทำให้มีชาวเวียดนามจำนวนมากเข้ามาอาศัยอยู่ในกัมพูชาตอนนั้นและคนกัมพูชาก็ไม่พอใจมันก็เลยมีการสลับขั้วทางการเมืองใหม่รอบหนึ่งก็คือรัฐบาลของนายเฮงสำรินซึ่งเขาเป็นตำแหน่งผู้นำประเทศไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะคะเพราะว่าเขาจะเรียกประเทศตอนนั้นเนี่ยว่ารัฐบาลของสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา เอาว่ารัฐบาลของเฮงสำรินเนี่ยเป็นรัฐบาลที่มีเวียดนามหนุนหลัง แล้วมันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเกิดขึ้นใหม่คือกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาล เป็นการรวมตัวกันของคนสามกลุ่มคือ หนึ่ง เลยคนที่นิยมเจ้าสีหนุ สอง กลุ่มเขมรเสรี แล้วก็สามคือกลุ่มเขมรแดงนะคะ กลุ่มนี้เขาจะเรียกตัวเองว่ารัฐบาลกัมพูชาประชาธิปไตย คือเหมือนก็ตั้งรัฐบาลขึ้นใหม่รัฐบาลหนึ่งอะแต่ละฝั่งก็เคลื่อนไหวกันไปมาออกไปเจรจากับต่างประเทศบอกว่าฉันต่างหากคือรัฐบาลจริงๆของกัมพูชานะ คือสองฝั่งก็ต้องพยายามไปคุยกับนานาชาติเพื่อบอกว่าฉันฉันคือรัฐบาลยอมรับฉันสิ สุดท้ายตกลงกันไม่ได้นะคะ ใครรู้ไหมต้องเข้าไปช่วยเจรจาให้ประเทศไทยแล้วนี่แหละต้องเข้าไปช่วยเจรจาให้แบบเอ้ยพอพอพอชาวเขมรสองฝ่ายเลิกทะเลาะกันได้ละประเทศจะชิบหายหมดแล้วพอดีตอนนั้นฝั่งเราก็มีนโยบายด้วยบอกว่าเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ประมาณว่าเพื่อนบ้านเราบึ้มบ้ามกันอยู่แบบนี้เราก็ไม่ได้ happy เราก็เลยเข้าไปช่วยเจรจาให้สุดท้ายนะคะด้วยการที่ไทยเข้าไปช่วยเจรจาให้ตอนนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เวียดนามเนี่ยยอมถอนทหารออกจากเขมรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะพอเวียดนามออกไปเนี่ยปัญหามันควรจะจบใช่ไหมคะแต่มันไม่จบค่ะเพราะว่าเขมรมันก็ยังมีความแบบแตกแยกกันอยู่ภายในดังนั้นมันแตกออกเป็นสี่ฝ่ายด้วยกันนะคะฝ่ายแรกก็คือเขมรแดงค่ะนำโดยนายเขียวสัมพันธ์ใช่ค่ะเขมรแดงนำโดยคนชื่อเขียวกลุ่มที่สองคือเขมรเสรีนำโดยนายซอนซานกลุ่มที่สามคือกลุ่มรัฐบาลกัมพูชาเดิมของเฮงสำรินนะคะซึ่งตอนนี้นำโดยนายฮุนเซนและกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มของเจ้าสีหนุนำโดยเจ้ารณฤทธิ์ค่ะซึ่งเจ้ารณฤทธิ์เนี่ยนะคะก็จะเป็นพระโอรสของเจ้านโรดมสีหนุนั่นแหละเป็นพี่ชายต่างมารดาของกษัตริย์เขมรองค์ปัจจุบันนะคะซึ่งด้วยความวุ่นวายของเขมรทั้งหลายแหล่ที่เราเล่าๆมาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะคะ ยู เอ็น ก็เลยต้องเข้ามาจัดการตั้งหน่วยบริหารการเปลี่ยนผ่านของสหประชาชาติในกัมพูชาค่ะเพื่อจัดการเคลียร์ปัญหาต่างๆรักษาความสงบฟื้นฟูกัมพูชาจากสงครามเย็นแล้วก็คอยกำกับดูแลให้กัมพูชามีการเลือกตั้งนะคะ ยู เอ็น ที เอ ซี เนี่ยนะคะก็เปิดโต๊ะเจรจาระหว่างเขมรสี่ฝ่ายเลยแต่เจรจากันไปเจรจากันมายังไงก็ไม่ลงตัวค่ะเพราะว่าฝั่งฮุนเซนเนี่ยไม่ยอมบอกว่าไม่ได้นะจะให้เขมรแดงมามีบทบาทไม่ได้ส่วนฝั่งเขมรแดงเองเขาก็ไม่อยากปลดอาวุธเพราะว่าเขากลัวจะถูกปราบนะคะการเจรจาครั้งนั้นเนี่ยนะคะก็เลยจบที่เขมรแดงเทการเจรจาไปเลยแล้วมันทำให้พอไม่เจรจากันปุ๊บฝั่งอื่นก็เลยต้องไปปราบเขมรแดงค่อยๆปลดอาวุธค่อยๆจับไปก็คุณเลิกเจรจาเองไปอยู่นอกกฎหมายเองเขาก็มีสิทธิ์ปราบไงและแล้วในที่สุดนะคะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยก็มีการเลือกตั้งทั่วไปในกัมพูชาเกิดขึ้นเป็นการเลือกตั้งที่สหประชาชาติเนี่ยเป็นคนสนับสนุนแล้วก็ดันว่าเอ้ยมันต้องเกิดความสันติภาพในกัมพูชาได้แล้วนะง่ายๆคือเป็นการเลือกตั้งที่ ยู เอ็น เนี่ยจับตามองอยู่นะคะและในการลงสมัครเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มาจากสี่พรรคการเมืองสี่ฝ่ายที่วิวพูดถึงเมื่อกี้นี่แหละก็จะมีพรรคประชาชนกัมพูชานำโดยนายฮุนเซนพรรคฟุนซินเปกนำโดยเจ้านโรดมรณฤทธิ์พรรคพุทธเสรีประชาธิปไตยนำโดยซอนซานผู้นำเขมรเสรีพรรคกัมพูชาประชาธิปไตยหรือว่าพรรคสามัคคีชาติกัมพูชานำโดยนายเขียวสัมพันธ์ซึ่งเป็นผู้นำเขมรแดงค่ะการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากลุ่มเขมรแดงก็ยังขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น กับอะไรอยู่มันก็เลยทำให้สุดท้ายเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น น่ะตัดสินใจว่า ไม่จัดการเลือกตั้งในพื้นที่ของเขมรแดง ซึ่งแปลว่าพื้นที่ที่มีประชาชนกัมพูชาอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้เข้าร่วมการเลือกตั้ง พวกนี้ก็เลยคว่ำบาตรไปเลย แต่ผลจากสิ่งนั้นมันก็ทำให้อำนาจของเขมรแดงค่อยๆลดลงลดลงในเวลาต่อมานะคะ ทีนี้กลับไปที่การเลือกตั้ง ก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่ประชาชนกัมพูชาคือตื่นตัวมาก พยายามเข้ามาเลือกตั้งกันเยอะมาก เขาบอกว่าออกมาใช้สิทธิ์กันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประชากรตอนนั้นก็คือมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านคนนะคะ ผลการเลือกตั้งรอบนั้นเนี่ยนะคะ คนที่ได้รับเลือกก็คือพรรคฟุนซินเปกของเจ้านโรดมนรฤทธิ์ชนะการเลือกตั้งไปด้วยคะแนนเสียง ห้าสิบแปด ในขณะที่ของฮุนเซนเนี่ยได้คะแนนเสียงเป็นอันดับสองที่คะแนน ห้าสิบเอ็ด จากที่ทั้งหมดเนี่ยนะคะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่ง แปลว่าฝั่งเจ้านโรดมรณฤทธิ์เนี่ยชนะแต่ไม่ได้ชนะขาด ชนะแบบเฉือนไปนิดเดียวอะชุบฝั่งเจ้านโรดมก็เซ็งประมาณว่าโอ้โหนี่ขนาดเป็นผู้เรียกร้องประชาธิปไตยเป็นเจ้าเก่าด้วยเป็นอะไรด้วยยังไม่ชนะขาดเลย ส่วนฝั่งฮุนเซนก็เหมือนจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเขาไม่ happy แล้วเขาก็ขู่เลยบอกว่าเขาจะเคลื่อนกำลังทหารในการดูแลของตัวเองนะทีนี้พอผลเลือกตั้งมันออกมาแบบนี้มันก็เลยดูเหมือนจะยังไม่จบ เจ้านโรดมสีหนุซึ่งเป็นกษัตริย์เก่าเนี่ยนะคะก็เลยลุกขึ้นมาค่ะบอกว่าเอางี้เราจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลแห่งชาติขึ้นมาแล้วกัน โดยที่เจ้านโรดมสีหนุเนี่ยกลับไปเป็นกษัตริย์กัมพูชาอีกครั้งหนึ่งไปเป็นผู้นำของประเทศในฐานะแบบประมุขแห่งรัฐนะคะ แล้วก็บอกว่าเราหยวนหยวนให้มีนายกรัฐมนตรีสองคนเลย ก็คือให้เจ้ารณฤทธิ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งมีอำนาจมากกว่าตามคะแนนเสียง ส่วนฮุนเซนเนี่ยให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองไป ก็คืออยู่ๆการเมืองก็งงๆขึ้นมาเกิดเป็นรัฐบาลผสมที่มีนายกรัฐมนตรีสองคน ในขณะที่ฝั่งเขมรแดงซึ่งบอยคอตการเลือกตั้งก็เลยอิทธิพลหายไปอะไรไป ปรากฏว่าหลังจากนั้นเรื่องยังไม่จบอีกค่ะ เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยนะคะมีคนหนึ่งชื่อนายสมรังสีเขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจากพรรคฟุนซินเปกนะคะเขาถูกปลดออกจากตำแหน่งและปีถัดมาเขาก็ถูกขับออกจากพรรคไป เพราะว่าดำเนินการขัดกับรัฐบาลกันเองหลายครั้งจนแบบถูกแซวว่าเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาลหรือเปล่านะ ปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปีเดียวกับที่สมรังสีถูกขับออกจากพรรคเนี่ยเจ้านโรดมสิริวุฒิซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเป็นเลขาธิการพรรคฟุนซินเปกแล้วก็เป็นน้องต่างมารดาของเจ้านโรดมสีหนุเองด้วยเนี่ยคนนี้ถูกจับนะคะเพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการพยายามลอบสังหารฮุนเซนแต่พระองค์เนี่ยปฏิเสธบอกว่าไม่เกี่ยวไม่ได้ทำและด้วยเหตุผลนี้นะคะฮุนเซนก็เคลื่อนกำลังพลบางส่วนมาตรึงกำลังอยู่รอบๆบ้านพักของพระองค์ในกรุงพนมเปญปรากฏว่าพระญาติอย่างเจ้ารณฤทธิ์เนี่ยวางเฉยปล่อยปล่อยอยากล้อมก็ล้อมไปเนี่ยจะเห็นว่าถึงเขาจะเป็นรัฐบาลเดียวกันนะคะแต่มันไม่มีเสถียรภาพไงดังนั้นทั้งฝั่งเจ้านโรดมรณฤทธิ์เนี่ยนะคะแล้วก็ทั้งฝั่งฮุนเซนก็พยายามจะสร้างฐานเสียงของตัวเองทั้งที่เป็นพรรครัฐบาลทั้งคู่นะโดยพยายามจะไปดึงเขมรแดงที่ตอนนั้นอ่อนแอลงอ่อนแอลงเนี่ยมาเป็นพวกของตัวเองนะคะสุดท้ายเนี่ยนะคะจุดแตกหักมันมาเกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะเมื่อฮุนเซนไม่ทนและแล้วก็ตัดสินใจทำรัฐประหารล้มล้างรัฐบาลของฝั่งเจ้านโรดมรณฤทธิ์ทิ้งไปเลยแล้วก็เดินเกมด้วยการพยายามจะตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งใหม่โดยเอาเป็นฝ่ายตัวเองนะซึ่งเจ้านโรดมสีหนุเนี่ยนะคะในฐานะกษัตริย์ก็เซ็นรับรองรัฐบาลแต่ไม่ยอมเซ็นรับรองนายกรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นมาใหม่ค่ะทำให้ฮุนเซนเนี่ยก็ต้องพยายามจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ในประเทศนะคะในขณะที่เจ้านโรดมรณฤทธิ์ก็พยายามจะเดินเกมที่ต่างประเทศพยายามจะเรียกร้องไปที่นานาประเทศว่าเนี่ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นและพอข้ามมาปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะในประเทศเนี่ยฮุนเซนก็พยายามจะให้พิจารณาคดีเกี่ยวกับเจ้านโรดมรณฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นข้อหาความพยายามจะโค่นล้มรัฐบาลข้อหาติดต่อกับเขมรแดงข้อหานู่นนี่นั้นแต่เจ้านโรดมรณฤทธิ์เนื่องจากลี้ภัยอยู่ต่างประเทศก็ไม่ได้มาขึ้นศาลไงซึ่งช่วงนั้นมันดันเป็นช่วงที่เขมรมีการเลือกตั้งใหม่อีกรอบนึงด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะด้วยความที่มันมีเลือกตั้งเจ้านโรดมรณฤทธิ์ก็พยายามจะหาเสียงพยายามจะอะไรแต่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ฝั่งฮุนเซนชนะไปได้ที่นั่งไปหกสิบสี่ที่นั่งก็คือได้เยอะกว่าคราวที่แล้วอีกนะคะฮุนเซนก็เลยได้จัดตั้งรัฐบาลค่ะซึ่งรอบนี้มีข้อกำหนดเลยบอกว่านายกรัฐมนตรีมีคนเดียวพอฮุนเซนก็เลยได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาแบบเป็นคนเดียวแล้วก็เป็นยาวๆมาตั้งแต่วันนั้นนะคะจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยเจ้านโรดมสีหนุก็สละราชบัลลังก์นะคะแล้วก็มีการลงมติกันให้เจ้านโรดมสีหมุนีเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์กัมพูชาองค์ถัดไปการเมืองกัมพูชาก็วนๆอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรนะคะจนกระทั่งข้ามมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศาลกัมพูชาเนี่ยมีคำสั่งยุบพรรคสงเคราะห์ชาติซึ่งสำนักข่าวฝั่งไทยเนี่ยมักจะเรียกว่าพรรคกู้ชาติกัมพูชาซึ่งต้องบอกว่าพรรคนี้เป็นพรรคเดียวเลยที่พอจะต่อกรกับพรรคของฮุนเซนได้นะคะดังนั้นพรรคนั้นโดนยุบปึ้งไปแล้วแถมยังมีการจับกุมนักโทษทางการเมืองอะไรหลายต่อหลายคนอีกดังนั้นนับตั้งแต่วันนั้นก็คือแทบจะไม่มีใครสามารถต่อกรกับฮุนเซนได้อีกนะคะอำนาจก็อยู่ที่เขาไปเลยเต็มๆจ้ะในทางปฏิบัติทุกคนก็รู้กันว่ากัมพูชาเป็นประชาธิปไตยแหละแต่เป็นประชาธิปไตยแบบที่มีพรรคเด่นแค่พรรคเดียวแล้วเขาก็เลยอยู่ในอำนาจยาวๆไปเลยนะคะลากยาวไปสามสิบปีซึ่งนักวิชาการบางส่วนเนี่ยมองว่านี่คือส่วนหนึ่งในการแบบพยายามสืบทอดอำนาจของฮุนเซนนะคะหลังจากที่เขาลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขานี่ก็เป็นคนทูลเกล้าทูลกระหม่อมเสนอชื่อผู้นำคนถัดไปขึ้นมาแทนตัวเองก็คือนายฮุนมาเน็ตที่เป็นลูกชายของตัวเองนั่นแหละค่ะซึ่งนายฮุนมาเน็ตเนี่ยถ้าเอาตามตำแหน่งแบบตำแหน่งจริงๆเนี่ยนะจะเป็นสมเด็จบวรมหาธิบดีฮุนมาเน็ตนะคะแต่ก็อย่างที่เราเห็นตอนต้นคลิปนั่นแหละว่าถึงปัจจุบันฮุนเซนจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแต่เขาก็ไม่ได้วางมือเขายังมีบทบาทของเขาอยู่อย่างนั้นแหละซึ่งปัจจุบันเนี้ยถ้าไปดูในระดับการปกครองของกัมพูชาก็จะเห็นว่าไม่ได้มีแค่ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตที่เป็นตระกูลฮุนแล้วมีอำนาจอยู่นะเรียกได้ว่าตระกูลฮุนเนี่ยมีอิทธิพลทางการเมืองแทบจะทั้งครอบครัวแล้วค่ะอย่างฮุนมานิตลูกชายคนที่สองฮุนเซนเนี่ยก็ถูกวางตัวให้คุมงานข่าวกรองปัจจุบันเป็นหัวหน้าข่าวกรองทหารของกลาโหมแล้วก็เป็นรองผู้บัญชาการกองทัพบกกัมพูชาฮุนมานีลูกชายคนเล็กอ่ะเริ่มต้นจากเป็นสสจากงานด้านเยาวชนของพรรคประชาชนกัมพูชาฮุนมานาลูกสาวฮุนเซนก็เป็นเจ้าของธุรกิจสื่อครบวงจรมีทั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์สิ่งพิมพ์ออนไลน์เจ้าของธุรกิจโทรคมนาคมรายใหญ่ของประเทศนี่ยังไม่นับโครงข่ายเครือญาติของตระกูลฮุนอีกมากมายนะอย่างแบบอะตระกูลเตียซึ่งเป็นตระกูลที่เหมือนแบบว่าสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมานี่ก็ครองอำนาจอยู่หลายต่อหลายเหมือนกันหรือตระกูลนามที่เป็นนายทุนที่แบบว่าหนุนพรรคของฮุนเซนอยู่เนี่ยก็มีอำนาจอยู่เช่นกันนะคะและตระกูลพวกนี้เขาก็จะแบบแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีอะไรกันเหมือนสมัยโบราณเลยนะอย่างตระกูลนำเนี่ยลูกชายก็ได้แต่งงานกับลูกสาวของ ญาติประเทศใกล้เคียงกัมพูชาประเทศหนึ่งนะคะ เอาว่าจากคลิปวิดีโอนี้เราก็จะเห็นแล้วค่ะว่านี่แหละคือการก้าวขึ้นสู่อำนาจของฮุนเซนว่าเขามีอะไรยังไงประกอบสร้างขึ้นมากว่าเขาจะมาเป็นเขาทุกวันนี้ แล้วก็เป็นคนที่สามารถแบบชี้นิ้วไปนู่นไปนี่ไปนั่นในกัมพูชาได้นะคะ เอาว่าคลิปนี้ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเคลียร์กันขึ้นค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ นี่ทุกคนใครอยากไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกับวิวบ้างคะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ ใครที่ติดตามเรื่องราวจาก Point of View เคยอยากไปเห็นสถานที่จริงที่เรื่องราวเหล่านั้นเกิดไหมคะ ก็คือเรามี Point of View on Tour แล้วค่ะ คอนเซปต์ของ Point of View on Tour นี่นะคะ บอกเลยว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระ มีวิวเดินทางไปด้วยทุกทริปเลย ไปเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังณสถานที่จริงที่มันเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องศึกชิงบัลลังก์ของอินเดียการสร้างพีระมิดอียิปต์ไปจนกระทั่งถึงตำนานอนาสตาเซียที่รัสเซียเลยค่ะ จากประเทศไหนก็รับรองว่าสนุกและได้สาระแน่ๆนะคะ ส่วนคอนเซปต์การเดินทางของเราง่ายๆเลยค่ะ กินหรูอยู่สบายวิวอยู่ได้ทุกคนอยู่ได้ เราจะพักโรงแรมระดับ top ๆของแต่ละประเทศที่เราไปกินอาหารอร่อยๆ เพราะว่าวิวเป็นคนเลือกกินค่ะทุกคน ถ้าวิวกินได้ทุกคนกินได้แน่นอน ไม่อร่อยวิวไม่พาไปนะคะ และยังไม่พอค่ะวิวรู้ว่าทุกคนเนี่ยเป็นชาวโซเชียลใช่ไหม ดังนั้นนะคะวิวมีตากล้องไปด้วยไปถ่ายรูปแชะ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 ให้ทุกคนขึ้นรถปุ๊บส่งรูปปั๊บลงรูปปุ๊บโอ้เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องยกมือถือตัวเองขึ้นมาถ่ายเลยค่ะ ใครที่สนใจจะไป on tour กับวิวนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage Point of View เลยค่ะ สนใจทริปไหนรีบจองนะคะ มีจำนวนจำกัดมากจริงๆเต็มหมดอดนะ แล้วอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ถึงคนที่ออกมาแถลงข่าวจะเป็นฮุนมาเน็ตฮุนมาเน็ตนะ แต่เราก็ยังชินกับการที่แบบคิดว่าคนสั่งเป็นฮุนเซนอยู่ดีอะเพราะว่าเขาก็ครองอำนาจมานานจริงๆนะคะ เอาว่าวิวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเกิดทันเรื่องราวเหล่านี้ที่วิวเล่าให้ฟัง ถ้าสมมติว่ามีตรงไหนอยากเสริมอยากเติมอยากแต่งอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ แล้วก็ในระยะเวลาอันสั้นนี้เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมีภาษาอื่นๆโผล่ขึ้นมาด้วยนะคะ ใครอยากลองฟังในภาษาอื่นๆ ก็กดเฟืองด้านล่าง สามารถเปลี่ยนแท็กภาษาได้นะ คลิปอื่นๆก็เริ่มมีแล้วเหมือนกันนะคะ หรือถ้าใครฟังถึงตรงนี้อยู่ ซึ่งก็น่าจะจบคลิปไปแล้วนะ แล้วนี่วิวเป็นพูดเป็นภาษาอื่นอยู่อยากฟังภาษาไทยก็กดเฟืองด้านล่างแล้วเลือกแท็กภาษาเลือกภาษาไทยได้เช่นกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ